Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน 5 นาที อสังหาสร้างอาชีพ EP 164 เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน 5 นาที อสังหาสร้างอาชีพ EP 164 นี่เป็นอีกหนึ่งคำพูดของเจ้าพ่อ Microsoft บิลเกตนั่นเองครับ เราทุกคนเนี่ยล้วนเกิดมาพร้อมกับคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง เรามีบางสิ่งที่พิเศษกว่าคนอื่น เรามีความสามารถ มีพรสวรรค์ และมีข้อดีในแบบของเรา เราทุกคนมีคุณค่าในแบบที่แตกต่างกัน ไม่มีใครเหนือกว่าใคร คนที่รูปร่างหน้าตาดีกว่าเรา ไม่ได้เหนือกว่าเรา คนที่ทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีกว่าเรา ไม่ได้เหนือกว่าเรา คนที่มีโอกาสมากกว่าเรา ไม่ได้เหนือกว่าเรา และคนที่ประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยกว่าเรา ก็ไม่ได้เหนือกว่าเรา ทุกคนสามารถทำเป็นและมีในสิ่งที่เราฝัน นั่นคือสิทธิ์และโอกาสในชีวิตที่เราทุกคนเนี่ยมีอยู่เท่าเทียมครับเพื่อนๆ แต่เหตุผลที่ทำให้บางคนด้อยกว่าคนอื่นนั้น เป็นเพียงเพราะความเชื่อมั่นและความศรัทธา ในตัวเองที่ด้อยกว่าคนอื่นครับ เพราะเราคิดว่าเราไม่ดีพอ และไม่สามารถได้รับในสิ่งที่คนอื่นได้รับ เราจึงไม่เคยได้รับมัน แต่ถ้าเมื่อใดที่เราตระหนักว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตเหมือนเช่นคนอื่นๆได้ เมื่อนั้นโอกาสในชีวิตเราก็จะเพิ่มขึ้นครับเพื่อนๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องไม่ดูถูกตัวเอง ตรงนี้คือคีย์ครับ เราห้ามดูถูกตัวเองครับ เราต้องเชื่อมั่นในคุณค่าความสามารถและความพยายามของเรา และทำในสิ่งที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะทำงาน ทำธุรกิจหรือทำสิ่งใด อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่ารู้สึกด้อยเพราะคนที่เหนือกว่า อย่าน้อยเนื้อต่ำใจเพราะเรายังไม่สามารถทำได้ดีเท่าคนอื่นครับเพื่อนๆ และอย่าท้อแท้เพราะมองเห็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะเส้นทางของใครก็เป็นของคนคนนั้น และเส้นทางของเราก็เป็นของเรา ไม่มีใครสามารถกำหนดสิ่งที่เราจะสามารถทำเป็น และมีได้ในชีวิตนี้ นอกจากตัวเราเอง แม้เราไม่ได้เหนือไปกว่าคนอื่น เราก็สามารถได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการในชีวิตได้ ขอเพียงเราเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเราเอง เท่านั้นครับเพื่อนๆครับ episode นี้จบลงแล้วนะครับ ผมชอบบทความนี้มากๆ แล้วก็นึกถึงคำพูดของคนประสบความสำเร็จท่านหนึ่งครับ ที่ได้กล่าวไว้ว่า จริงๆ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ เขาแค่รู้วิธีก่อนเรา เขาแค่เดินก่อนเรา เขาแค่ไปถึงก่อนเราครับเพื่อนๆครับ มันไม่ใช่หมายความว่าเราเนี่ยจะไปถึงไม่ได้ครับ เขาแค่ไปถึงก่อนเท่านั้นเองครับ แต่เราเนี่ยก็สามารถไปถึงได้เช่นเดียวกัน เราอาจจะรู้ทีหลัง แต่เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันกับเขาครับ ถ้าเขาไปถึงได้ด้วยการที่เขามีวินัย ด้วยการที่เขามีความรับผิดชอบ ด้วยการที่เขามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน วันนี้ครับสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือ เราก็แค่ copy คนที่เขาทำได้ แล้วค่อยๆมาใส่ในตัวเรานะครับ ให้เป็นตัวเรา และผมเชื่อมั่นครับว่าเราก็จะไปถึงฝัน และเป้าหมายได้เช่นเดียวกันกับพวกเขาเหล่านั้นครับ ถ้าชอบให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอสังหาสร้างอาชีพ พื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองที่รักในการเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อๆไปวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมี4ข้อนี้ ใครมี4ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ